อยู่นี่เยอะแยะเป็นตัวใหญ่ห้ามแขนเนี่ย
ปลาไม่
พี่หัวเรามันกัดเอ้ยเนี่ยดูพอมันอยู่กับแอมเปลี่ยนสีฟ้าไปไหม
โอ้ยมันเหมือนไอ้กิ้งก่าแหละเหมือนกิ้งกระปอมแหละ
ผมมาทำบ่วงจับได้เดี๋ยวผมเนี่ยเปลี่ยนสีได้ไหมดูมันสีฟ้าเฉยเลยดู เฮ้ยแม่งถ่ายคลิปหลักฐานมาด้วยหาเดี๋ยวใครเขาฟ้องกูทารุณกรรม
เอาโทรศัพท์
อย่าปล่อยมันนะ
พี่งวนนะมันกัดมือเด้อ
เฮ้ยมันเอาจริงนะพวกนี้
ใช่มันกัดถ้าไม่เคาะสังกะสีมันเอาออกไม่รอดหรอก
มันเอาจริงนะมันไม่ใช่เล่นนะมันเอาจริงนะพวกเนี้ย
พี่หวนกล้าได้ไงวะนะ
ดูตามันโตดิ
ผมว่ากลัวมันจะกัด
เฮ้ยอย่า
เอาปล่อยจับมาถ่ายรูปพี่หวนหน่อย โชว์ผลงาน
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
3 2 1
อย่า หนึ่ง สองครับ
Wow.
พี่หวนขอบคุณครับ
ครับ